อะไรอย่างเนี่ยปลา
สินค้ามาใหม่จ้ะ
ไม่อีกแล้ว โอ้ ไมค์ลอยครับ ไมค์ลอยมาอีกแล้ว แล้วก็ราคาโคตรดนนะครับผมครับ 490 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน จะพาไปชมไปลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง ไมค์ราคา 490 บาท ส่งฟรีเป็นยังไงครับผมครับหนึ่งแล้วครับ มาพร้อมด้วยเครื่องรับเห็นไหมเครื่องรับก็เป็นอย่างนี้นะครับผมครับ ข้างในก็มีแบตเตอรี่ครับเนี่ยสามารถชาร์จแบตได้ครับตัวนี้ครับผมครับ เครื่องรับหนึ่งตัวอ้าวครับ ผมก็เสียบเข้าในมิกเลยปึ๊บ มาพร้อม ไมค์อีก 2 ตัว 490 ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ไมค์2ตัว ไมค์2ตัวปุ๊บ ไมค์หลัก4,000ยังไม่มีแถมครับ มีแถมมานี่อีกตัวเนี้ยไว้กันตกนะครับ ไว้กันตกนี่ครับ เวลาเราเมาแล้วก็สามารถใส่ได้ นี่ไว้กันตกครับผมครับ มีแค่นี้ยังไงพอครับ ใครที่ร้องหลายคนครับ นี่ตัวนี้ช่วยได้ครับสุบปากไม้ไว้ ครอบปากไม้ไว้นั่นเองครับ เพื่อให้มันดูดีครับผมครับ ทีนี้ผมชอบอย่างหนึ่งละ เวลาไมค์มาครับ เนี่ยผมจะชอบขันดูข้างในนี่ผมยังไม่เคยดูนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ สมราคาครับ ราคา 490 บาท ส่งฟรีถึงบ้าน ทีนี้ เราดูรูปลักษณ์เขาแล้ว เดี๋ยวผมจะพาฟังเสียงดู ฟังด้วยกันนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับผมครับ 490 ส่งฟรีหน้าบ้าน เช็ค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  ทดสอบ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 เช็ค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  ทดสอบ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 เช็คเช็ค เช็ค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  ก็ได้ประมาณหน้าประมาณสักประมาณ 10 เมตรครับ 10 เมตรความไกลของเขาครับก็ 490 ครับ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว เช็ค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  เช็ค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 โอ้ก็ถือว่าใช้ได้ครับกับราคา 490 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับ ราคาประมาณนี้ความไกลมันขึ้นก็แบบผมเดินดูครับก็ได้ประมาณสัก10 เมตรครับผมครับครอบครัวเล็กเนี่ยเอาอยู่เลยครับร้องในบ้านเนี่ยสลับไมค์เนี่ยกับมูลค่าแค่ 490 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผม 490 ส่งฟรีหน้าบ้าน